สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทดลองนะครับ ฉีดฮอร์โมน นะครับ เพื่อ ทดลองดูว่าอินทผลัมที่เคยมีรสชาติ หวานติดฝาดนะครับ จะหวานขึ้นหรือไม่นะครับ โดยใช้ฮอร์โมนที่ขายอยู่ในท้องตลาด แล้วก็ใช้ฮอร์โมน ไข่เน่านะครับที่ทำขึ้นเองนะครับ จะลองฉีดดูนะครับว่า จะหวานขึ้นหรือไม่นะครับ เรามาทดลองไปด้วยกันนะครับ อินทผลัม ต้นที่จะฉีดนี้ก็ ผสมเกสรตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็โตมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ มีทั้งหมด 5 ทลายนะครับ มี 5 ทลายปีนี้ต้นเล็กๆนะครับ มี 5 ทลาย นะครับ เคยออกลูกแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีหวานติดฝาดนะครับ เนื่องจากเป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ผมจะฉีดลองทดลอง ฉีดหรือว่าพ่น นะครับ ไอตัวสารเร่งตัวนี้ดูนะครับ ฝั่งนี้จะฉีด สารเร่งที่ซื้อจากท้องตลาดนะครับ 3 ทลายนี้นะครับ ก็ ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ จะลอง ฉีดสัก อาทิตย์ละ ครั้งนะครับ จนกว่าจะได้กินผล นะครับ ทั้ง3ทลายนี้ใช้สารเร่ง ที่มาจากตลาดนะครับ ท้องตลาด นะครับ ก็ ทดลองดูนะครับ ทดลองไปด้วยกันนะครับ ช่อนี้ก็เล็กหน่อยเพราะว่า มีด้วงมากัดกินนะครับ ลูกเลย แคระแกนนะครับ ก็ ดูตามสภาพนะครับ เราก็ฉีดให้ชุ่มนะครับ พ่นให้ชุ่มเลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่วงตอนเย็นนะครับ ช่วงตอนเย็น นะครับ อีก2ทลายก็ ใช้ฮอร์โมนไข่เน่าที่ทำไว้นานแล้วครับ ตอนนี้ก็ สามารถนำมาใช้ได้แล้วนะครับ เหมือนกันเช่นกันนะครับ ก็ ฉีดให้ชุ่มนะครับ ใน1อาทิตย์ก็ ครบ1อาทิตย์ก็จะมา ฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่า จะได้ชิมรสชาติ ครับสำหรับผล จะออกมายังไง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ